ครับ ขอบคุณครับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิตบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนผู้ผลิตปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศยี่ห้อซีเล็กและซีเล็กเดรี่ครับ
อ่ะ กลับมาตามกันต่อนะครับเดินทางมาถึงคู่เอกคู่ไฮไลท์ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้ครับเสาร์ที่5มีนาคมครับ คู่ที่ผ่านมาเสมอเอกฉันท์3เสียงนะครับ48-48ทั้ง3เสียงนะครับ จากกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่าน เดี๋ยวรอรายชื่อกรรมการแป๊บนะครับมาตามกันต่อนะครับคู่นี้เดินทางมาถึงคู่เอกคู่ไฮไลท์ครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท130ปอนด์ศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ เจอกันเป็นภาคที่3ครับไฟที่3แล้วครับ2ครั้งที่ผ่านมาต้องบอกว่ายังไม่พอครับ2ครั้งที่ผ่านมาก็เป็นการชิงแชมป์ทั้ง2ครั้งเลยนะครับ ครั้งแรกชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่2ชิงแชมป์ IMC ครับครั้งนี้ชิงแชมป์ศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ1อุบลช.โชคบัญชาครับ1อุบลช.โชคบัญชาดาวโรจน์วัย18ปีครับ จากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับล่าสุดก็ชนะฟ้าเป็นหนึ่งนี่แหละครับ มีคุณพงศธรเปรมใจชนนะครับแล้วก็เชฟบุญธรรมภาคโพครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีเพชรมงคลสอมณีแดงครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนซ้อมอยู่ที่สิทธิ์เชฟบุญธรรมครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับ ส่วนทางด้านของฟ้าเป็นหนึ่งซ้อมอยู่ที่พีเคครับ หลายๆท่าน มาคิดว่าคงจะซ้อมอยู่ที่ขอนแก่นแต่ สอบถามมาแล้วนะครับฟ้าเป็นหนึ่งซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับเสียแขกมาเองเลยครับวันนี้ ดาวดังวัย 27 ปีจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับล่าสุดก็แพ้คะแนน1อุบลเลยแหละครับ มีคุณณัฐวุฒิสมใสนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีพันตำรวจโทพานุรัตน์พลตำรวจโทครับพลตำรวจโทพานุรัตน์หลักบุญนะครับท่านผู้การหลวงครับ เป็นผู้สนับสนุนปัจจัยเกียรติชาญสิงห์เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคครับอาจารย์
ครับก็เขาบอกชนะ2ครั้งเนี่ยแต่ว่ามาชกกันในน้ำหนักที่มันต่างกันนะครับต่อน้ำหนักครั้งหนึ่งแล้วก็มาน้ำหนักเท่ากันแต่วันนี้นะครับข้อสำคัญก็คือ ชิงแชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับเป็นการล้างตาของทางด้าน ฟ้าเป็นหนึ่ง นะครับวันนี้จะล้างได้ไหมถ้าชนะก็มารับ2เด้งเลย แต่ว่าความได้เปรียบเสียเปรียบหนึ่งอุบลจะรูปร่างจะสูงใหญ่กว่านิดหน่อยครับ แต่ว่าเมื่อน้ำหนักเท่ากันแล้วตอนนี้อ่ะวัดกันด้วยกึ๋นวัดกันด้วยฝีมือ วัดกันด้วยความแข็งแรงครับ อย่าเพิ่งพอแล้วนะบางที <laughs> เดี๋ยวนี้ดูเหมือนจะเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีไปแล้วยก5ละครั้งไม่ทันสิ้นเสียงเลยพอแล้วพอแล้วเลยมาก็มีทั้งจริงมีทั้งหลอกแหละครับเพราะฉะนั้นนักมวยอย่าไปมองกองเชียร์อย่าไปเชื่อใครง่ายๆ มั่นใจในตัวเองครับ
อ่ะคู่นี้นะครับ ไฟที่3ภาคที่3ครับไฟแรกนี่ต่อยกันที่126กับ128ไฟที่ผ่านมา128เท่ากันนะครับ
ครับ
วันนี้ชิงเข็มขัดแชมเปี้ยนของศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วครับ เข็มขัดแชมเปี้ยนรุ่น130ปอนด์ครับแต่ว่าต่อยกันที่พิกัด127ปอนด์เท่ากันครับอ่ะเก่งเล็กเก่งใหญ่คลื่นลูกใหม่กับคลื่นลูกเก่านะครับ
ครับ
ขวาเจอขวาครับเคยเจอกันมาแล้ว2ครั้งใช้บริการกันมาแล้ว2ครั้ง2คราครับหมดยกที่1ชมโฆษณาสวยๆเดี๋ยวกลับมาครับ
ชมครับยิบซ้ำตราช้างเลือกยิบซ้ำ โขงเอ เชิญบนเวทีชิงแชมเปี้ยนมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับปุ๋ยปั้น เม็ดตามงกุฎสูตร 15 15 15 ทับทิม ธาตุอาหารสม่ำเสมอนะครับใช้ได้ทั้งพืชไร่และพืชสวนเหมาะสำหรับข้าวข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังปาล์มน้ำมันและไม้ผลติดตามข่าวสารความรู้โปรโมชั่นต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ปุ๋ยตามงกุฎนะครับพร้อมด้วย ชิวเจิ้งปูเซินเจียวหนันเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายหาซื้อได้ที่ร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศคุณสายชนชัยพัฒน์สกุลสอบถามข้อมูลครับ 02 688 2324 ไปที่แจ๊สธรรมราชและอาจารย์ลงอาจได้เลยครับ
อ่ะคะแนนของคู่ที่ผ่านมามาแล้วนะครับโรจนวัฒน์สมศรีสมรักสมมาตรและก็ธนพัฒน์เสือแก้วครับ ให้เสมอกันไปเอกฉันท์3เสียงนะครับ48-48ครับ แล้วก็รายการมวยนัดยิ่งใหญ่ครับศึกวันพิทักษ์ธรรมบวกสสมหมายซุปเปอร์ไฟในวันศุกร์ที่11มีนาคมนี้สนามมวยเวทีมวยชั่วคราวโรงยิมตินสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ ไปดูดาวดังทั่วฟ้าเมืองไทยไปรวมกันอยู่ในรายการนัดนี้ครับเสกสรรปราบศึกเพชรมหาชนประตักเทพศิวกรเพชรอู่ทองก้าวหน้ายอดเหล็กเพชร และก็แสงมณีกับก้องไกรครับไปบนเวทีตามต่อยกที่2ครับ
มาดูครับชิงแชมป์ ที่ว่างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย130 ปอนด์หนึ่งอุบลช.โชคบัญชา นักมวยจากนครศรีธรรมราชครับนครราชสีมาอำเภอสีคิ้วขออภัยครับ ส่วนน้ำเงินฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญจากอำเภอสิรินธรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีก็ถือว่าโซนเดียวกัน โคราชกับประตูสู่ภาคอีสานแล้วครับ น้ำเงินเคยแพ้มา2 ครั้งนะครับวันนี้ ถึงทีจะต้องกลับมาล้างตาครับ คือแพ้ทำไมถามว่าทำไมแพ้2 ครั้งยังต่อยก็ได้อีกก็บอกมันคาใจ แพ้แล้วมันยังคาใจอยู่นะครับนักมวยก็จะเป็นอย่างนั้น แต่การต่อน้ำหนักนิดๆหน่อยๆมันก็มีผลกับสภาพความแข็งแรงครับ
แม่ นั่นแหละครับทางด้านของฟ้าเป็นหนึ่งอายุ 27 ปีครับวันนี้ได้ต่อยในพิกัด 127 ปอนด์ครับ
ครับ
170 เซนติเมตรด้วยครับในขณะที่ทางด้านของหนึ่งอุบลแล้วครับ นี่กำลังร้อนแรงครับฉายแววทอแสงเปล่งประกายครับ ดาวโรจน์ดวงใหม่วงการมวยเมืองไทยครับวันนี้เชฟบุญธรรมมาเองเลยครับยืนดูอยู่ที่มุมให้กำลังใจที่มุมอาจารย์
อ๋อ โอ้โห ก็งานใหญ่อะว่าง่ายๆ กองเชียร์ทางด้าน <laughs> ฟ้าเป็นหนึ่งนี่ก็มาเยอะครับตรงมุมระฆังเนี่ยแหมหนาแน่นเลยที่ตรงมุมน้ำเงินนี่หนาแน่นเลยทีเดียวฝั่งโน้นอาจจะน้อยแต่ว่า เชฟบุญธรรมมาก็เหมือนมาเป็น10 คนแหละว่าง่ายๆกำลังใจมาเยอะ
บนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดนะครับสมรักสมมาตรครับ ทางด้านของฟ้าเป็นหนึ่งครับมีบทเรียนมีประสบการณ์มาแล้วจากไฟที่ผ่านมาครับค่อยๆขยับเข้าหาแล้วครับ เตะพับนอกครับ ทักทายครับเอาละครับเท้าซ้ายหน้ามาทางด้านของหนึ่งอุบลครับเนี่ยครับดันออกไปครับ
โอ้ยโอ้ย เขาบอกว่าคู่นี้ต้องดูกัน ยาวๆ สองครั้งนี่มันก็เหมือนจะพอจะเหลี่ยมมัน พอจะรู้ๆกันอยู่แหละครับ แต่ว่ามันคาใจอ่ะคุณประสิทธิ์ไอ้ที่แพ้ไปสองครั้งวันนี้ มาขอคืน
นั่นแหละครับหมัดขวาครับ3ไฟ3น้ำหนักครับผลงานของกรธนพลวิไลเลิศหรือว่าเงาะบางกะปิครับแม่สองคู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่าไฟแลบนะอาจารย์
อ่ะโอเคสนุก แม้ไปปลายท้ายๆจะมีผ่อนนิดนึงก็ยังว่าแล้วไม่ว่ากันนะ เดินเบียดค่อยๆเบียดเข้ามา ถ้าเป็นหนึ่ง
นั่นแหละครับค่อยๆอุ้ยเตะพับในครับให้พะวงแล้วซ้ายขึ้นลำตัวเลยครับหมดยกที่2นะครับชมโฆษณาสวยๆแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันอีกครั้งหนึ่ง
สมโอทีดี
ครับติดตามความมันต่อไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับศอกซ้ายทางด้านของหนึ่งอุบลครับ แล้วคืนด้วยหมัดขวาแล้วครับ ขวาเป็นหนึ่งนั่นคือไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าในยกที่ผ่านมาครับ
เปิดประสบการณ์ท้าให้คุณลองครับใหม่ M150 กระชายดำผสมน้ำผึ้งสุดยอดสมุนไพรไทยกระชายดำเพิ่มพลังความฟิตน้ำผึ้งเพิ่มความสดชื่นหอมหวานในขวดเดียวอร่อยครับมี2ขนาด100มิลลิลิตรและ150มิลลิลิตรหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาและร้านค้าทั่วไปนะครับพร้อมด้วยหลังคาจิงโจ้เหล็กทนแกร่งคุ้มกว่าได้เนื้อเหล็กหนาเต็มๆผลิตตรงตามสเปคเทคโนโลยีจากออสเตรเลียครับไปที่อาจารย์องอาจได้เลยครับ
สองครั้งสองคราที่ผ่านมาเกิดขึ้นที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับบนเวทีพี่เลี้ยงก็ปัจจัยเกียรติชันสิงห์นะครับเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางด้านของฟ้าเป็นหนึ่งแล้วครับเคยแพ้มา2ครั้งครับวันนี้เสียแขกมาเองครับ แล้วก็ด้านล่างพระจันทร์ฉายนะครับ คอยเข้าไปสอนและไปติวเข้มแล้วก็แจ้งหัวหน้าคณะนักมวยทราบนะครับมวยรอบทัพวันมวยมันพันดุครั้งที่ 4 พิกัด 135 ปอนด์จะแถลงข่าวเปิดสนาม 26 มีนาคมนี้นะครับสายเอมีวัชระชัยแดงเขาทรายเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองพระหัสน้อยทีบีเอ็มยิมแล้วก็จอมโหดเจพาวเวอร์รูภูเก็ตส่วนสายบีเดี๋ยวยกหน้าจะมาแจ้งอาจารย์
อ่ะมาออกมานี่ก็เครื่องร้อนแล้วนะครับโอ้ยหนึ่งอุบลฝ่ายแดงทำเงินฟ้าเป็นหนึ่ง มีคนชนะได้แชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยไป กรรมการให้คะแนนมีธนาชัยจำนงโรจนวัฒน์สมศรีแล้วก็ประธานทุกคนปฏิภาคโอ้โห อ่ะอย่างนี้ สูสีอย่างนี้ต้องนับกันแล้ว เข่าใครกี่ทีหมัดกี่ที ศอกกี่ทีเอาโอ้โห ไม่กลัวเลยมา ก็เข้ามาดิ ตีอุ้ย ยัดไส้ยัดไส้คืนตีเข้าไปเข้าไปตีศอกมาเดี๋ยวมีหล่นเดี๋ยวมีหล่น มาก็แทงได้ดีคุณประสิทธิ์
บนเวทีครับสมรักสมมาตรแยกออกมา3ครั้งสนุกทุกครั้งครับ เนี่ยครับครึ่งทางยก3แข้งซ้ายมาแล้วครับทางด้านของหนึ่งอุบลครับเกาะในมาแล้วครับกลัวที่ไหนครับ
<laughs>
เก่งเล็กเก่งใหญ่รุ่นน้องรุ่นพี่คลื่นลูกใหม่กับคลื่นลูกเก่าเอาแล้วครับแลกเข่าแล้วอาจารย์
เอานะ เอา อาวุธมันทันกันนะ อย่างที่ผมจะย้ำเสมอว่านักมวยเนี่ยมันต้องหัวใจมาก่อน อาวุธคู่ขี้สูสี ใจใครดีใจใครได้ เพราะนั้นก็ได้เปรียบเอาไว้โอ้โหหนึ่งอุบลโดน จับดึง ฟ้าเป็นหนึ่งจะสายเชือกไม่ได้ครับแทงโอ้โห แทงต่ำแทงต่ำแต่ว่าหนึ่งอุบลยัดไส้ ยัดไส้อีกทีหนึ่งโอ้โหเป็นมาละเลยอ่ะ
เอาละครับแข้งซ้ายเติมเข้าไปครับ เดี๋ยวรู้ครับ127มีผลกับทางด้านของหนึ่งอุบลหรือไม่เอาละครับใช้แขนขวาล็อกเอาไว้สามเหลี่ยมมุมกลางมุมระฆังนะครับ ทำอะไรไม่ได้กรรมการสั่งหยุดแยกออกมา
อ่ะยิ่งต่อยก็ดูเหมือนจะยิ่งตัวใหญ่มากขึ้นครับทางหนึ่งอุบลฝ่ายแดงโอ้ยต้นแข้งซ้ายแต่ว่าเจอเข่าดอกนี้เข้าตากรรมการนะครับตุ้มอีกทีเอาต่างคนต่างเข้าโอ้โห อย่างที่คุณประสิทธิ์บอกว่าเข่าอาชีพทั้งคู่แล้วครับต้องดูกันยาวๆตีแทง มามีหมดทั้งตีทั้งแทงครับ
โอ้โหนอกในครับนอกในครับ มาเล่นใหญ่ใส่เต็มครับถึงอาวุธแล้วครับ ช่วงท้ายๆปลายยก3เดินต่อครับทางด้านของหนึ่งอุบลเข่าซ้ายจึ๊กเข้าไปแค่ขวามา ซ้ายได้ขวาดีครับอาวุธมีทุกอย่างเข้มข้นเร้าใจ
อย่างนี้ครับ
ไปชมโฆษณาก่อน
สมศักดิ์ศรีคู่ชิงแชมเปี้ยนครับพักสักครู่หนึ่ง
นั่งนั่งนอนนอนไม่ทำอะไรคอยราย
ไทย
อ่ะดูนะครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับแข้งซ้ายปั้งเข้าไปครับ ทางด้านของฟ้าเป็นหนึ่งคืนด้วยเข่าซ้ายเหมือนกันครับวงในไล่แขนตั้งแขนเอาไว้แล้วครับเข่าซ้ายยัดครับ แล้วก็เนี่ยครับ แต่ละช็อตแต่ละช็อตครับ เข้มข้นเร้าใจครับ ถึงอาวุธจริงๆนะครับในยกที่ผ่านมาเชิญครับคุณเบกกี้
มาต่อยกันมา2ครั้งครับครั้งที่3เดือดกันอีกทีนะครับก็ขอบคุณนะครับยาแก้คูลตาโหนทศพรโอสถเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายมีจำหน่ายร้านยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศครับติดต่อนะครับที่เบอร์โทร 096 898 2441 ครับแล้วก็คุณประวิทย์มานะวิทยาการใบตัดเหล็กพญาแรดคมจริงอึดจริงของจริงต้องพญาแรดมีจำหน่ายที่ร้านขายเครื่องมือก่อสร้างทั่วประเทศครับไปต่อบนเวทีได้เลยครับ
อ่ะนี่เป็นบรรยากาศสดๆในช่วงระหว่างพักยกนะครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อยกที่4ไฮไลท์ชี้ชะตาครับแจ้งหัวหน้าคณะนักมวยอีกครั้งครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่4นะครับพิกัด135ปอนด์ชิง1ล้านบาทนะครับสาย A แจ้งไปแล้วนะครับเริ่มนัดแรก26มีนาคมนี้ครับสาย B มีน้องเบนซ์พีเคแสนชัย2ฝั่งโขงที่ชนะไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาชาติจิตติสจโต้งปราจีนแล้วก็ปออุทัยหมูปิ้งอร่อยจุงเบยไปต่อบนเวที
โอ้โหจังหวะเหลี่ยมนี้ครับฟ้าเป็นหนึ่งทำได้สวยงามครับหนึ่งอุบลนี่เสียทรงมาเลยแต่เอาคืน ด้วยรัดตีนะครับ จิ้มมาเข้าไปกระตุกกระตุกอ้าวเรียกคืนกลับมาได้ครับนะ อาการ เสียทรงเมื่อสักครู่นี้หนึ่งอุบลยังคงเดินหนึ่งอุบลฝ่ายแดงนะครับฟ้าเป็นหนึ่งน้ำเงิน
อ่ะสลับมุมกันบ้างนะครับวันนี้ หนึ่งอุบล อยู่ทางด้านมุมแดงมากครับฟ้าเป็นหนึ่งน้ำเงินครับเข่าซ้ายเด้งตีเข้าไปครับ กรรมการสั่งหยุดแล้วแยกออกมาตามต่อครับน่าสนใจครับ ถึงดีกาครับ เชื่อว่าถึงดีกาครับ
ก็ต้องดูกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแล้วฟิตมาดีเหลือเกินครับทั้งคู่ โอ้โหน้ำเลี้ยงไม่ต้องพูดถึงแล้วครับน่ามาอีกแล้ว เจอลูกนี้ ไม่เจ็บตัวครับแต่มันเจ็บใจ เสียทรงดิแทง เอาคืนไหม โอ้
เอาละครับยังอยู่ที่วงในครับ
ครับ
เข้าซ้ายครับแรงขึ้นมาครับทางด้านของหนึ่งอุบล ดันมาสามเหลี่ยมมุมระฆังครับเด้งตีด้วยเข่าซ้ายครับโอ้โห เนี่ยครับไม่มีใครยอมใครเลยครับที่ผ่านมาทางด้านของฟ้าเป็นหนึ่งชิง6ครั้งยังไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวอาจารย์
ครับ โอ้ คุณมีแต่กำบังนะครับวาสนาจะถึงหรือเปล่าวันนี้ กระตุกโอ้โหดอกนี้อย่างนี้ตามหนึ่งอุบลตามเอาคืนมาไหมป้าไม้แข้งซ้ายอีกแล้ว แต่ว่าฟ้าเป็นหนึ่งก็ต้องชนดิอย่างนี้ต้องชนตี ตัวเล็กกว่าต้องโหนหน่อยครับนี่ตัวสั้นกว่าฟ้าหนึ่งอุบลอุ้มสบายสบายตี
สุดๆเลยครับ คู่เอกของศึกเจ้ามวยไทยในวันนี้ครับมากลางเวทีใหม่ครั้งหนึ่งแข้งซ้ายเกี่ยวได้ฟ้าเป็นหนึ่งเอาละครับดันเข้าเชือก กระโดดโยนเข่าซ้ายใส่ครับ อยู่ที่วงในครั้งหนึ่ง โอ้โหเนี่ยครับออกอาวุธกันยังไม่มีหยุดสมราคาเลยครับ
ครับ
สมราคาคู่เอกอาจารย์
สุดยอดนี่แหละมวยอย่างนี้ใครชนะสมควรมอบแชมป์ให้ครับสู้กันอย่างนี้โอ้โอ้โอ้ยัง อาการสมรักสมมาตรก็ กันเอาไว้ครับ
ช่วงท้ายๆปลายยกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนครับชอบใครชอบมันนะครับ เชฟบุญธรรมนี่กระโดดตัวลอยเลยครับ โอ้โหสุดๆจริงๆครับ เอาละครับ หันมาต่อยในเกมรับอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับ ในช่วงท้ายปลายยกหมดยกนะครับหมดยกที่4ชมสิ่งดีๆที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวกลับมาตามต่อยกสุดท้ายครับ ดูนะครับ
X Infinite X Life M150
ดูนะครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับมาแล้วครับ พลิกออกมาครับทางด้านของหนึ่งอุบลเข้าขวาบิด โอ้ แล้วก็ เนี่ยครับนั่นคือไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับ
ครับขอบคุณครับก็ร้านอาหารครัวแม่แช่มพุทธมณฑลสาย 5 ครับต้นตำรับปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนทอดสมุนไพรกระเทียมโทนกบทอดน้ำปลานะครับก็ไปติดตามเกมบนเวทีครับเดือดเลยทีเดียวครับ
3 นาทีนี้จะเป็นอย่างไรครับหนึ่งอุบลชอโชคบัญชานักมวยจากอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาหลานย่าโมครับน้ำเงินฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญมาจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีย้ำนะครับว่าคู่นี้ใครชนะได้เป็นแชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยคนใหม่ครับคุณประสิทธิ์
น่าสนใจนะครับ จะ 2-1 หรือว่า 3-0 ครับตัดสินกันยกเนี่ยครับ ถ้า 3-0 นี่หมายถึงว่าฟ้าหนึ่งอุบลจะต้องชนะฟ้าเป็นหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ้าฟ้าเป็นหนึ่งชนะก็จะตีตื้นขึ้นมาเป็น 2-1 นะครับจากการเจอกัน 3 ครั้ง
ถ้า 2-1 เนี่ย ถ้า 2-1 อาจจะมีภาค 4คุณประสิทธิ์ มันสู้ขี้ถูสีเหลือเกินเอามาดู
ภาค 4นี่น้ำหนักไหนอาจารย์ ภาค 4น้ำหนักไหนครับอ้าวเนี่ยครับ
เอ้ยเอายังไงเข้าไปแล้วมันจะหลวมซะหน่อยตอนนี้โอ้ยเอาคืนได้ดีสวยงามแทงเข่าแต่ว่าตี หนึ่งโอ้ยฟ้าเป็นหนึ่งก็ทำได้ดีครับขยัน เอานะอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด
เข็มขัดแชมป์เช่นนี้ต้องมีความหมายสำหรับทั้งคู่เลยครับเดินต่อครับทางด้านของฟ้าเป็นหนึ่งแข้งซ้าย คืนด้วยขวาครับมาเลยครับ เรียกว่ายังทันกันตลอดครับไม่มีใครยอมใครครับทั้งนอกและก็ในครับ
และข้อสำคัญไม่มีแผ่วเลยทั้งคู่ แสดงอาการถึงว่าการฟิตซ้อมเนี่ยมาดีเหลือเกินทั้งกุตี อ้าวเสียงบอกมีโหนเชือกหรือเปล่า
โอ้โหสุดๆเลยครับ สุดๆจริงๆนะครับ สุดติงกระดิ่งแมวนะครับคู่เอกวันนี้ผลงานของเงาะบางกะปิครับกรธนพลวิไลเลิศครับ สองคู่ที่ผ่านมาว่าสุดแล้วนะครับ ถึงคู่นี้ยิ่งกว่าครับ มาตามกันต่อครับยังมีเวลาให้กับทั้งคู่ครับเอาละครับแข้งซ้าย ขวาคืนครับซ้ายมาก็ขวาคืนเกี่ยวได้ครับทางด้านของหนึ่งอุบลแต่ว่าต้องปล่อยทิ้งเลยครับ
โอ้โห ก็เรียกว่าดอกสุดท้ายแล้วครับใครทำได้ นะครับดอกสุดท้ายก่อนหมดยกใครทำได้คนนั้นได้เปรียบครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วนะครับ ช่วงท้ายปลายยกไม่มีใครกล้าผลีผลามนะครับเอาละครับ ใช้แขนขวาล็อกเอาไว้ครับหนึ่งอุบล เหน็บด้วยเข่าขวาครับโอ้ยบิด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  เสียวไส้ไปเหมือนกันครับช็อตนี้ โอ้โห ยังต้องลุ้นกันระทึกเลยครับ หนึ่งอุบลดูเหมือนว่าจะชูไม้ชูมือชูกำปั้นด้วยความมั่นใจแล้วครับ ว่าในสนามครับ โอ้โหทีมเชียร์ FC PK PK ครับ นี่คือความสนุกความมันความเร้าใจครับของศึกเจ้ามวยไทยในวันนี้นะครับ อึดใจเดียวครับอึดใจเดียว สักครู่เดียวนะครับ ต้องบอกว่าขอชื่นชมนะครับ นักมวยทั้งคู่ที่อยู่บนเวทีทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ สุดๆไปเลยครับ ช่วงท้ายปลายยกแล้วนะครับหมดยกสุดท้าย นั่นแหละครับเป็นภาพที่สวยงามน่ารักนะครับ เหนือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ครับเนี่ยครับรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ นี่คือธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของมวยไทยครับ เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ต้องบอกว่านายใหญ่ของทั้งสองฝ่ายครับ เชฟบุญธรรมก็มาเองเสียแขกพีเคก็มาเองครับเป็นตัวแทนของท่านผู้การหลวงนะครับให้คะแนนด้านล่าง3ท่านธนาชัยจำนงโรจนวัฒน์สมศรีแล้วก็ประธานสุคนธปฏิภาค ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์คะแนนเป็นยกนะครับเดี๋ยวรอการประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการบนเวทีครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะครับ อาจารย์องอาจนั้นขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปอยู่บนเวทีเรียบร้อยแล้วรอการรวบรวมคะแนนจากกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านแล้วครับธนาชัยจำนงโรจนวัฒน์สมศรีแล้วก็ประธานสุคนธปฏิภาค เอาละครับ เดี๋ยวถ้าทุกอย่างพร้อมไปบนเวทีเลยนะครับมาแล้วครับ คะแนนอยู่ที่ในมืออาจารย์แล้วครับไปที่อาจารย์ครับ
ครับมวยคู่นี้เป็นการชิงแชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยรุ่น130 ปอนด์ฝ่ายแดงก็คือหนึ่งอุบลช.โชคบัญชาน้ำเงินก็คือฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญต่อไปนี้เป็นกรรมการให้การให้คะแนนของกรรมการคู่ต่างๆนะครับธนาชัยจำนงให้แดง48น้ำเงิน49 กรรมการโรจนวัฒน์สมศรีให้แดง 49 น้ำเงิน 48 กรรมการประธานสุคนธปฏิภาคให้แดง 49 น้ำเงิน 48 ครับ ก็เป็นอันว่านักมวยทางด้านฝ่ายแดงครับ หนึ่งอุบลช.โชคบัญชาได้เป็นแชมป์คนใหม่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ โอกาสนี้เรียนเชิญคุณธรรมนูญ ขอประเสริฐกิจครับ คาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนเพื่อเป็นเกียรติประวัติแต่อย่างไรก็ตามครับ ไม่ว่า คนจะเป็นแชมป์หรือว่าคนที่ได้ ไม่ได้แชมป์นั้นชกได้สมศักดิ์ศรีเหลือเกินครับคู่นี้ขอปรบมือให้กับนักมวยทั้งคู่ที่สู้กันถึง นาทีสุดท้ายจริงๆนะครับนี่คือแชมเปี้ยนคนใหม่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยหนึ่งอุบลช.โชคบัญชา พักสักครู่ครับ